ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง 2 มกราคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลย วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วยแบบ2ตัวยาว ก็แบ่งปัน80 80นะท่านผู้ชมนะ80เดี๋ยวทันที่แล้ว91 91เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน80นะ80ก็แบ่งปัน2ตัวนะแบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง80 08วิ่ง110หน่วยนะวิ่ง110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ก่อน พลันเลข เบ่งปัน2ตัวเดียวเบ่งปันตัวเดียว2เบ่งปันตัวเดียว2นะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะสำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วย ก็ คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทาน ป้านี แนวทานป้านีนะป้านีเนาะ แบ่งปันอดีต259 259 ผ่าน2ผ่าน5ผ่าน9นะ แนวทานใหม่นี้ครับ56 89และก็23 56 89และก็2กับ3 ต่อไปครับผมใบนี้ บนตัวเดียวบนตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน5ตัวเดียวนะเบ่งปาน5ตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียว5เบ่งปัน5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งตัวเดียว เบ่งปัน9ตัวเดียวนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน9ตัวเดียวนะเบ่งปัน9ตัวเดียว เป็นแนวทางหลักร้อยสิบหน่วยนะหลักร้อยสิบหน่วย ท่านผู้ชมใบนี้เป็นอดีตนะท่านโทษทีนะอดีตนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับ10บน สุดที่2ดับ2ดับ2ตัวเดียวนะดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียว เดี๋ยวท่านดับ10บนสุดที่2ต่อไปครับผมใบนี้ ใบเขียว87 88 89 97 98 99ก็แบ่งปัน6คู่แบ่งปัน6คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วยแบบ3ตัว แม่นะ8 9 1 8 9 1 8 9 1เดี๋ยวทันที่แล้ว5 6 8เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 9 1 8 9 1เดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่านหลักร้อยหลักหน่วยนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 9 1 8 9 1ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งบนตัวเดียวนะอดีตยาวยาว2 2 6 4 2 5 6 6 8 6 8 5 2 5เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวเดียวนะหลักหน่วย แต่การหลัก10ด้วยนะหลัก10ด้วยนะท่านผู้ชมนะ การหลัก10ด้วยนะ แบ่งปันตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวทันที่แล้วแบ่งปัน9หลุดไปหลัก10นะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยแบบ3ตัวหลักหน่วยแบบ3ตัว7 8 9 7 8 9นะ3ตัว7 8 9เดี๋ยวทันที่แล้ว5 6 7เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน7 8 9นะ7 8 9ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมวิ่งล่างตัวเดียว เบ่งปัน3ตัวเดียวนะ เบ่งปัน3ตัวเดียวอดีตผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน3ตัวเดียวให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวทันจีแล้วเบ่งปัน5ตัวเดียวสรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวบน327 854 409 573 408 950ชุด3ตัวนะชุด3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย110หน่วยตัวเดียวนะเม อดีตก็ผ่าน110หน่วย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน7นะแบ่งปัน7ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว7แบ่งปัน7ตัวเดียวนะ วิ่ง110หน่วย ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับหลักหน่วยแบบ3ตัว หลักหน่วยแบบ3ตัว ก็แบ่งปัน468 468อดีตที่แล้วผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันคู่3ตัว468ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะแล้วก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางด้วย ไม่ได้ครับเด่นบน4ตัว7013 7013นะ กระเบงปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง 10บนนะ ท่านผู้ชม เด่นบนนะท่านเด่นบนอดีตที่แล้วก็หลุดไปเนาะ ไม่นี้ครับ เบ่งปันหลักหน่อย7 8 9เด่นบน5จับคู่50 51 58 57 58 59ก็เบ่งปันชุดเดียว58นะ58นะ เบ่งปันชุดเดียว58ต่อไปครับผมใบนี้ บนตัวเดียวเบ่งปัน9ตัวเดียวเดี๋ยวทันที่แล้วก็9เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน9ตัวเดียวเช่นกัน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10บนสุดที่2ดับ2ดับ2ตัวเดียวนะดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันคู่110ร้อยหน่วย10หน่วยนะ2สูตรจับคู่นะ1 2 3 7กับ5 7 9 0นะ ก็แบ่งปัน1 5 1 7 1 9 1 0 2 5 2 7 2 9 2 0 3 5 3 7 3 9 3 0 7 5 7 7 7 9 7 0นะท่านผู้ชม คู่หลักร้อยสิบร้อยหน่วย10หน่วย ไม่นี่ครับเอกเมืองย่า หลักน้อย4 6 7 8 4 6 7 8นะท่านผู้ชม เบ่งปัน4ตัวนะ4ตัวให้ พิจารณา ไม่นี่ครับ เด่น10หน่วยล่าง แบบ3ตัวเม5 9 2 5 9 5 9และก็2นะ3ตัวนะแบ่งปัน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทางนะ5 9 2ไม่นี่ครับวันนเรศวรวันนเรศวร3568นะ3568แนวทาง10หน่วยบนแบบ4ตัว3568นะท่านผู้ชม3568 ต่อไป ครับผม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เขยเมืองน่านนะแบ่งปัน อดีตผ่านไหม เดี๋ยวถัดใหม่นี้ก็แบ่งปัน3139 3139เขยเมืองน่านนะเขยเมืองน่าน แบ่งปันให้พิจารณา เขยเมืองน่าน ไปต่อครับผมใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางเต็ม10หน่วย เต็ม10หน่วยนะ เต็ม10หน่วย อดีตที่แล้วผ่านเต็ม4 2 4 5ฝั่ง ขวามือเป็นอดีตนะผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเบ่งปัน6 8 9เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเต็ม6เต็ม8เต็ม9เต็ม6เต็ม8เต็ม9นะ3ตัว3เต็มนะเบ่งปัน3ตัว3เต็ม ให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับใบเขียว ใบนี้ครับดับบุญทุลัก Pimmy ดับ3ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียว3ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือ รวมชุดเด่น3ตัวนะ เต็ม110หน่วยและก็คู่10หน่วยจับชุด3ตัว029 083 623 425 489 687 129 723 813 727 787แล้วก็885นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วยแบบ4ตัว1 2 3 4 1 2 3แล้วก็4 1 2 3 4นะ4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เด่นเน้นบนนะเทพบันลือ ก็แบ่งปันชุดเน้นนะ แต่กี้เป็นชุดเต็มนะ ใบนี้ก็เป็นชุดเน้น 029 083 623 489 129 813 723 713 093 แล้วก็919 919 นะ ก็แบ่งปันรวมแล้ว 10 ชุดนะแบ่งปันแล้ว 10 ชุด ไม่ได้ครับดับล่างดับล่างทุหลักดับศูนย์นะ เจ้า Pimmy แบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวนะดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไม่ได้ครับ110หน่วย4สูตร4สูตรชน0368 0368นะ4ตัวนะท่านผู้ชมนะ4ตัว ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม